ค่ะเมื่อวานนี้ก็เป็นวันวิสาขบูชาโลกนะคะหลายท่านก็ได้หยุดไปทำบุญเวียนเทียนกันเรียบร้อยแล้วนะคะส่วนที่เสถียรธรรมสถานนะคะก็ได้เชิญบุคคลที่มีชื่อเสียงในวงการบันเทิงนี่แหละค่ะไม่ว่าจะเป็นคุณเพชรยุพาคุณเมตตาอุทกพันธ์และก็ศิลปินดาราอ๊อฟสุวิสาไข่มุกชุติมามิสไทยแลนด์ยูนิเวิร์สนะคะแล้วก็ท่านแม่ชีศัสนีเสถียรสุดค่ะก็มาพูดคุยในเรื่องของการทำความดีนะคะเพื่อถวายเป็นพุทธบูชาแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วยการบอกเล่าการศึกษาธรรมะและการปฏิบัติธรรมที่สามารถนำมาใช้ในชีวิตประจำวันได้นะคะในงานพุทธชยันตี สองพันหกร้อย ปีแห่งการตรัสรู้ธรรม ซึ่งภายในงานนะคะก็มีการเปิดฉายภาพยนตร์สั้น สามสิบ นาทีนะคะเกี่ยวกับประสบการณ์การปฏิบัติธรรมของคุณหมิวลลิตาคุณป๊อธนชัยคุณ Aof Supanat นะคะเพื่อให้ประชาชนทุกวัยหันมาศึกษาธรรมะโดยมีการเปิดฉายชมกันตามสถานีรถไฟฟ้า บี ที เอส ส่วนผู้ใดสนใจก็สามารถติดต่อไปได้ที่ สถานและสาวิกาศึกขาลัยนะคะ แล้วก็มีเว็บไซต์อย่างที่เห็นเมื่อสักครู่นี้ด้วยค่ะ